สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ และวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาถึงที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ มากันที่กรุงโตเกียวค่ะ แล้วก็ย่านนี้เนี่ยก็คือย่านชิบูย่านะคะ ที่เรามากันที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าจะมางาน Line Developer Day 2016 ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็เชิญเหล่าบรรดานักพัฒนา แล้วก็บรรดาวิศวกรมารวมไปถึงสื่อมวลชนด้วยค่ะ งานนี้มีอะไรน่าสนใจเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ มาถึงแล้วเราก็เอา QR code ที่เราได้รับมาก่อนหน้านี้นะคะ มาสแกนที่เครื่องนี้ค่ะ อันนี้เป็นกล้อง โอเค มาที่งานนี้นะคะ แล้วก็มาพบกับกรรมการผู้จัดการ LINE ประเทศไทยคุณอริยะพนมยงค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราเปิดตัว หลาย ๆ API แต่ตัวที่น่าจะโดดเด่นที่สุดที่คุณเอิญก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องใหม่ก็คือตัวเราเรียกว่าตัว
อืม ว้าวด้วย ค่ะ
bot API
อา ค่ะ
bot นะมันย่อมาจาก robot
อืม
นะครับซึ่งอันนี้มันสำหรับผู้บริโภคนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ใหม่ เพราะมันเป็นรูปแบบการใช้บริการที่เราไม่เคยคุ้นเคย มันเป็นการคุยกับ
อืม
เหมือนคุยกับหุ่นยนต์อะฟังดูอย่างนี้มันอาจจะแข็งนิดนึงแต่จริงแล้ว
ค่ะ อืม
มันเป็นหุ่นยนต์ที่จะเข้าใจภาษาของคน นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยประกาศว่าเราจะให้รางวัล 10 ล้านเยนนะครับกับนักพัฒนาที่
อืม
พัฒนาบอทเจ๋งๆได้อันหนึ่งอะนะครับเจ๋งๆและมีประโยชน์กับผู้บริโภคนะฮะก็จะได้รับรางวัล 10 ล้านเยน
10 ล้านเยน 3.4 ล้านบาท เขาทำอะไรกันนี่ งาน Line Developer Day นี้นะคะ นักพัฒนาหรือว่าคนเขียนโปรแกรมแล้วก็วิศวกรเขาจะมาร่วมงานกันจากทั่วโลกเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนนี้แอป Line จะมีแต่แอปในเครือ Line เท่านั้นนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Line ได้ แต่งานวันนี้ถือได้ว่าเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า จากนี้ไป Line จะเปิดกว้างมากขึ้น เพราะได้เปิด API ให้นักพัฒนาจากภายนอก สามารถเชื่อมต่อเข้ากับ Line เพื่อสร้างบริการใหม่ๆ ให้หลากหลายมากขึ้นได้แล้ว ไฮไลท์สำคัญของงานก็คือ chatbot ค่ะ chatbot ก็ย่อมาจาก Chat Robot ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สื่อสารตอบโต้กับมนุษย์ได้ เหมือนเรากำลังคุยกับมนุษย์ด้วยกันเลยค่ะ chatbot มาได้ในหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น chatbot ตอบคำถามให้ข้อมูลลูกค้า ในญี่ปุ่นตอนนี้ก็มี Navitime เป็นบอทที่บอกเส้นทาง ระยะเวลาเดินทางบนรถไฟในญี่ปุ่น หรือ chatbot ช่วยจองโต๊ะอาหาร ไปจนถึงเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ภายในบ้าน ก๊อกน้ำที่บ้านอาจจะส่ง LINE มาเตือนเราเมื่อลืมรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถามเราว่าจะให้รดน้ำให้ไหม ถ้าเราตอบว่ารด ก๊อกน้ำที่บ้านก็เปิดรดน้ำให้ทันทีค่ะ และเมื่อ LINE เปิด API ให้ใครๆก็พัฒนา chatbot สื่อสารผ่าน LINE ได้ คราวนี้ล่ะค่ะ เร็วๆนี้เราคงได้นั่งคุยกับ LINE Bot ที่ไม่ใช่คนกันจนเป็นเรื่องปกติเลยล่ะค่ะ และมาถึงข้อนี้ที่หลายคนถึงกับว้าวค่ะ LINE ประกาศให้รางวัล Line Bot Awards มากถึง 10 ล้านเยนค่ะ เพื่อให้ได้ chatbot ที่เจ๋งๆ และหลากหลาย จึงจัดการแข่งขัน Line Bot Awards ชิงรางวัล 10 ล้านเยนหรือประมาณ 3.4 ล้านบาทกันเลยค่ะ คนไทยก็แข่งได้ นักเรียนนักศึกษา สตาร์ทอัพ นักพัฒนาเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ เราเชื่อว่าคนไทยทำได้ไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน แล้วเราก็อยากให้ผู้ได้รางวัลนี้เป็นคนไทยนะคะ
อยากจะบอกกับ นักพัฒนากับสตาร์ทอัพไทยนะครับ
ค่ะ
การประกวดรางวัลอันนี้ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะเข้ามาอยู่ในเวทีโลกได้ ที่เราจะสามารถโชว์ให้ชาวโลกเห็นว่าเฮ้ย สตาร์ทอัพไทยนักพัฒนาคนไทยมีความสามารถไม่แพ้กับประเทศอื่นๆเริ่มสมัครได้เดือน
ค่ะ
11 นะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมว่าแล้วต่อไป LINE จะมีบริการอะไรใหม่ๆ เจ๋งๆ มาให้เราผู้ใช้ได้ใช้กันอีกนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังไปดูกันได้ค่ะที่ it24hrs.com เช่นเคยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9